โอเค วันนี้จะมา first flight รอบที่สองคือ
สิ่งที่เบิร์ดตัวอะไร
ยานบิน
พลาจะ
วันนี้จะแต่งลายมาเรียบร้อยแล้ว
ตูม
นะครับ
ตุ่ม
ลองดูจะลองดูว่าเออตอนนี้ใส่ aileron เรียบร้อยแล้วเนาะลองดู
ตุ่ม เบิร์ด
ครับ ใช้ใบใหญ่เอ่ออันนี้ใช้ ใบพิเศษขึ้นมาคือจะใหญ่มาก
โอ้
รู้สึกจะเป็น เก้าคูณเจ็ดจุดห้า นะลองดูแล้วกัน เบามาก หนูกินลมดีที่สุดละ นี่เล่น aileron ได้
ไม่
สาม ดี ดู
ตูม ระเบิดหัว
แบตหนึ่งพันเหมือนเดิมฮะ ลองตัวเดิม
อ้าม อ้าม อ้าม
จะวิ่งขึ้นไปเลย ลอง
อ้าม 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 เอาไม่ลองเอาไม่เอาไม่
เสถียรดีนะ
โอมนี่ชอบหมายุ่ง เอาไม่เอาไม่เอา เอาเล่นด้วย
aileron สาม ดี ก็ได้ครับ โอเค